เอาอ้อยเพิ่นไว้บ่ให้มันไต่มา <laughs> มีใบไว้ให้กินนำ อ่อนอ่อน มีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลย ไปพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ขอน้องหัวม่วนนำกันแหน่ อย่าให้ข้อยเว้าผู้เดียวหลาย คักคัก ลมแรงโอ้พี่น้อง พัดขี้ฝุ่นขี้ฝอยเข้ามาเต็มเรือนแล้ว เฮ็ดแต่กลางเลยพี่น้อง <laughs> ยังบ่งกิน <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาเอาไป รอดสายตาก็สิหลายเติบอยู่พี่น้อง ไต่ขึ้นมาหยังไต่ขึ้นมาหยัง เผิ้งนี่มาไต่แม่งหยัง อื้อ โอ้ ไปเถอะแม่ สิมาไต่มาบินตอมข้อยเฮ็ดหยัง โอ้ ข้อยบ่หวานเดะ เจ้ามาตอมข้อยเฮ็ดหยัง เปลืองเลย อือ อือ พี่น้อง ตอมมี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  บ่หวาน <laughs> โอ้ย ไปเถอะแม่ โอ้ย ผึ้งก็ดาย โอ้ ไปไปไป จะนำอิหยังมาอยู่นี่ <laughs> เอาล่ะพี่น้อง ร่ำลาพาจาก คำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่ม่วน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่ ผึ้ง ผึ้งบินกวน <laughs> อำลาพาจากครับผม มาคอมเมนต์ติชมแหน่ว่าเป็นจั่งใด